สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับผมไอไก่คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำสามอันดับปลาหางนกยูงที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับบุคคลทั่วๆไปอย่างเราๆอ่ะที่แบบไม่ได้ศึกษาในวงการปลาหางนกยูงใช่ไหมครับก็จะคิดว่าปลาหางนกยูงอ่ะจะมีตัวสีดำๆตัวสีแบบปนๆมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับที่เราเลี้ยงในบ่อปูนหรือแบบในอ่างบัวที่เราไว้กินลูกน้ำใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะปลาหางนกยูงมันมีแบบความสวยงามหลากหลายมากมายมากกว่านั้นเยอะมากเลยครับผมยกตัวอย่างก็จะมีแบบพวกตัวสีแดงตัวสีทองใช่ไหมครับตัวสีดำล้วนตัวสีชมพูตัวสีใสก็มีหางจะมีทั้งแบบหางแบบปกติหางสองแฉกหางแฉกเดียวก็มีนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับผมโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าจะมีสายพันธุ์ไหนบ้างครับไปกันเลยครับ โอเคครับผมมาเริ่มที่อันดับแรกกันเลยนะครับผมสายพันธุ์แรกจะเป็นสายพันธุ์ Tuxedo White Tail นะครับผมซึ่งน้องตัวนี้ครับจะมีลักษณะเด่นๆคือตัวลำตัวของน้องเขาเนี่ยครับจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับผมส่วนหางนะครับจะเป็นหางที่ใหญ่จะมีสีขาวล้วนลำตัวก็จะเป็นสีดำใช่ไหมครับหัวก็จะเป็นสีขาวล้วนเลยส่วนครีบและกระโดงจะเป็นสีขาวล้วนเลยครับผมราคาของสายพันธุ์นี้ครับจะขึ้นอยู่กับว่าหางของน้องเขาเนี่ยครับใหญ่แค่ไหนแล้วสีที่หางเนี่ยครับมีสีอื่นปนไหมอย่างเช่นสีเหลืองมีปนไหมสีดำปนไหมลำตัวเนี่ยครับดำสนิทไหมครับผมส่วนตรงกระโดงเนี่ยครับยาวแค่ไหนยาวมากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งราคาสายพันธุ์นี้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปถึงราคาประมาณแบบโอ้สองสามพันก็มีนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าลักษณะความสวยของน้องเขาประมาณไหนครับผมซึ่งจากคลิปวันก่อนที่ผมเคยบอกมานะครับผมคือราคาเนี่ยครับไม่ได้บ่งบอกถึงทุกสิ่งไม่ใช่หมายความว่าคุณไปซื้อปลาตัวแบบ สามพัน บาทมาอย่างเงี้ยเออจะได้แบบปลาที่แบบโคตรสวยประกวดแล้วต้องได้แชมป์มันไม่ใช่อย่างนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับว่าทางร้านตั้งราคาไว้เท่าไหร่แล้วเราแบบสามารถต่อรองกับร้านค้าได้แค่ไหนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปสายพันธุ์ที่สองกันเลยครับผมสายพันธุ์ที่สองนี่ครับมีชื่อว่า Lazuli Blue Tail นะครับผมซึ่งน้องสายพันธุ์เนี่ยครับต้องบอกเลยว่าในเมืองไทยเนี่ยครับค่อนข้างหายากมากเลยที่ผมไปเจอมาก็คือแบบมีร้านขายที่ค่อนข้างน้อยมากเลยครับผมซึ่งลักษณะเด่นๆของน้องเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะหางนะครับผมจะเป็นสีฟ้าสีฟ้าออก pink pink วิบวิบวับวับเหมือนกับพวกแบบผีเสื้ออะไรอย่างนั้นเลยแล้วจะมีสีดำตรงปลายหางนิดหน่อยมาแทรกนะครับผมส่วนลำตัวของน้องเขาจะมีลักษณะเป็นสีฟ้าครับผมมีสีขาวปนนิดหน่อยส่วนหัวก็จะออกเป็นสีเหลืองๆสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนครีบของน้องเขาเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะสีฟ้าเหมือนกันครับสีฟ้าจะออกวิบวิบวับวับซึ่งราคาของสายพันธุ์นี้ครับผมต้องบอกเลยว่าแรงมากหนักมากนะครับผมที่ผมไปเจอมาก็คือราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท up up เลยครับบวกๆเลยสำหรับราคาในเมืองไทยนะครับผมเหตุผลที่ราคามันสูงก็เพราะว่าในเมืองไทยอย่างที่ผมกล่าวไปคือมันค่อนข้างหาได้ยากครับผมเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างใหม่ในเมืองไทยซึ่งก็เหมือนเดิมครับคือราคาเนี่ยครับไม่ได้บ่งบอกถึงความสวยไม่ได้บ่งบอกถึงทุกอย่างอาจจะขึ้นอยู่กับว่าสายพันธุ์นี้มันแบบหายากในเมืองไทยสายพันธุ์นี้อาจจะแบบเพิ่งผสมมาได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าราคาเลยสูงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปสายพันธุ์ที่สามกันเลยครับผมสายพันธุ์สุดท้ายนี่ครับจะมีชื่อว่า Yellow Pingu ครับผมหลายๆคนก็ต้องคิดแล้วว่าอ๋อ Yellow แสดงว่าตัวนี้จะต้องมีลักษณะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสีเหลืองแน่เลยใช่ไหมครับสรุปก็คือใช่ครับผมก็คือน้องตัวนี้ครับจะมีลักษณะลำตัวที่เป็นสีเหลืองครับผมปนกับสีขาวนิดหน่อยหรืออาจจะมีสีชมพูแทรกมานิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมส่วนหางของน้องเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองเลยกระโดงก็จะเป็นสีเหลืองครับผมราคาของน้องตัวนี้ครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าน้องตัวนี้มีลักษณะแบบว่าสีเหลืองแบบเข้มไหมหรือสีเหลืองอ่อนมีสีเหลืองที่แบบครอบคลุมทั้งตัวไหมมีสีชมพูปนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งสายพันธุ์ของน้องตัวนี้ครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าน้องตัวนี้จะมีลักษณะโครงสร้างที่แบบไม่เหมือน Albino Full Red ไม่เหมือน Albino Blue Tail นะครับผมซึ่งแปลว่าน้องตัวนี้ครับจะมีลักษณะหางที่แบบไม่ค่อยใหญ่เท่าพวก Albino Full Red Albino Blue Tail กระโดงก็จะไม่ค่อยยาวไม่ค่อยใหญ่เท่าสายพันธุ์ที่ผมบอกไปนะครับผมซึ่งราคาของน้องตัวนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปถึงราคาที่แบบหลักพันบวกเลยครับอาจจะพันสองพันสามพันอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งราคาก็จะขึ้นอยู่กับว่าที่ผมบอกไปนะครับผมคือหางเนี่ยครับใหญ่ไหมก็คือถ้าเกิดสายพันธุ์นี้หางใหญ่คือจะค่อนข้างหาได้ยากคือจะค่อนข้างแพงครับผมและสีเหลืองเนี่ยครับค่อนข้างเข้มไหมอะไรประมาณนี้ครับมีสีอื่นปนหรือเปล่ามีสีชมพูปนตามตัวแบบนี้หรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับสามอันดับปลาหางนกยูงที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำสายพันธุ์อะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไก่คนดีคนเดิมเลยครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ